ลูกสาวพญานาคของทางคุณลาล่ากับธัญญาอาสยามปรากฏว่าเจอมือเกรียนคีย์บอร์ด
ค่ะ
โพสต์ด่าทอไปถึงบุพการี
อืม
เธอทนไม่ไหวฮะก็เลยจะต้องโร่ไปร้องทางตำรวจปอทนะฮะหอบหลักฐานไปเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่เลยลาล่ากับธัญญาอาสยามนะฮะเอาไปร้องพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าปอทครับเพราะว่าถูกหมิ่นประมาทด้วยข้อความที่ทำให้เกิดความเสียหายในโซเชียลผ่าน ไลน์แอดลูกสาวพญานาคกับเพจ เฟซบุ๊ก ลูกสาวพญานาคลาล่าแอนธัญญา เป็นเพจเกี่ยวกับความเชื่อการเป็นลูกพญานาคนะต้องบอกแบบนั้น
ใช่ค่ะก็มีหลาย ๆ คลิปที่เหมือนไปรำบวงสรวงบ้างนะคะ
ใช่
อืม
นะฮะซึ่งทั้งคู่เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามีเกรียนคีย์บอร์ดอยู่คนนึงเนี่ยมาโพสต์ข้อความด่าทอลามปามไปถึงบุพการีพ่อแม่แล้วก็ดูถูกเรื่องความเชื่อเรื่องพญานาคนะฮะติดต่อกันมา สามสี่ วันละนะฮะเป็นเรื่องแหมคำพูดที่โพสต์เนี่ยค่อนข้างแรง
อืม ค่ะ
ก็คงไม่สามารถอ่านออกอากาศได้
แรงมากคือลามปามไปถึงคุณพ่อคุณแม่เลยอะค่ะ
อืม ใช่เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็พยายามไม่ตอบโต้อะไรนะไม่ด่ากลับไม่ว่าอะไรแต่ก็มีการตักเตือนไปเหมือนกันหลายครั้ง
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่หยุดสุดท้ายทนไม่ไหวฮะเพราะอย่างที่บอกว่าด่าไปถึงคุณพ่อคุณแม่เลยตัดสินใจมาร้องทุกข์เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้โพสต์ไม่ได้ต้องการเงินค่าเสียหายอะไร
อืม
แต่ต้องการที่จะให้เกรียนคีย์บอร์ดรายนี้นะออกมากราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่ของเธอนะตำรวจปอทก็รับเรื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวคงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
ค่ะ